ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ทางฮีโร่ตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Bonnie นั่นเองนะครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าตอนนี้ Bonnie นะครับเข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและไม่แปลกนะครับที่เราจะเห็น Bonnie หรือว่าตัวนี้นะครับอยู่ใน rank นั่นเองครับแล้วเราก็จะแบนกันนะครับมีใครแบนบ้างไหมส่วนใหญ่ในที่ผมเจอเนี่ยถ้ามีฮีโร่ตัวไหนเข้ามาใหม่เนี่ย พวกเรานะรวมถึงผมด้วยนะครับก็จะแบนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับเราต้องแก้ทางยังไงนะครับเราไม่รู้จักมันดีพอเราก็เลยแบบรู้สึกเออกลัวขี้เกียจศึกษาเว้ยแม่งปล่อย ปล่อยแบนแม่งดีกว่านะจะได้แบบว่าฝั่งเขาไม่ต้องเล่นฝั่งเราไม่ต้องเล่นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ก่อนที่เราจะรู้วิธีการแก้ทางเนี่ยเราก็ต้องมารู้ก่อนนะครับว่า skill คร่าวๆของฮีโร่ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็ตั้งแต่ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill เปิด map นะครับก็สามารถเปิด map ได้นะครับผมแล้วก็สามารถสร้าง damage ได้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้สมมติมันวางสองก้อนพร้อมกันเนี่ยมันจะระเบิดนะครับไม่ว่า skill อะไรสองก้อนพร้อมกันมันจะระเบิดนะหรือเปล่าเดี๋ยวลองเช็คดูนะ หนึ่งสองเห็นไหมระเบิดโอเคครับส่วน skill สองเนี่ยเป็น skill ล็อกขานะเนี่ย ล็อกขานะครับโดยแบบว่าวิธีการล็อกเนี่ยก็คือสิบวินะครับ cooldown ประมาณสิบวินะสิบวิแล้วก็ล็อกแล้วบอกบอกตรงนะครับว่าล็อกนานมากเหมือนอเลเตอร์แต่ว่าอเลเตอร์แบบ ศูนย์จุดห้า วิอ่ะ เหมือนไม่นานนะแต่อเลเตอร์ ศูนย์จุดห้า นี้นี่คือล็อกแบบล็อกเลยทุกคนแบบอยู่เฉยๆจี๊ด แบบอยู่นิ่งๆเลยอ่ะแล้วมาแบบว่าสิบวิแล้วมาใหม่สิบวิมาใหม่นะเรียกว่าสร้าง skill สองเนี่ยเป็น skill ที่สร้างความรำคาญได้ได้สุดไม่มากที่สุดละนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าช่วงต้นเกมเงี้ยมากันสองสามคนล็อกทีหนึ่งปุ๊บ flicker ล็อกก็ได้เพื่อนโถมตายเนี่ยเรียกว่าโกงมากในตัวนี้นะครับสำหรับ skill สองนะและมันที่สำคัญคือมันมาบ่อยนะครับแล้วก็ ultimate skill เนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะมันเป็น skill เอ โอ อี นะครับเป็น skill แบบว่า skill หมู่ ดูดเข้าตรงกลาง มันซีซีมันนิดนึงนิดนึงจริงครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ skill คร่าวๆของ Bonnie นะครับถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นฮีโร่ที่น่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะเรียกว่าถ้าตัวไหนที่ burst เขาไม่ตายเนี่ยเขาจะสร้างความก่อกวนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราไปดูไปดูกันดีครับว่าตัวไหนนะครับที่สามารถแก้ทางได้นะครับแน่นอนฮีโร่พวกนี้นะครับก็ต้องเอาตัว burst มาอยู่แล้วนะครับอย่าให้เขาเห็นตัวก่อนนะครับตัวที่ไม่สามารถที่จะ ตัวที่สามารถเข้าไปฆ่าตัว Bonnie ได้เลยแบบ ที่ไม่ต้องลีลาเยอะก็ได้แก่ฮีโร่พวกสาย burst ใช่ไหมอย่างเช่นพวกซูก้านะครับหรือว่าวูคองก็ได้หรือว่าแบทแมนก็ได้พวกฮีโร่ทำจังหวะอย่างเช่นอ่าฉีก็ได้เข้าไป stun อะไรเงี้ยไม่ให้ตัวของ Bonnie เล่นนะครับก็จะประมาณนี้เอมิลี่ก็ได้ตัว burst หรือว่าก็รู้ก็ได้นะครับหรือว่าตัวติด meta อย่างพวกอ่าเวเลสก็ได้นะเวเลสเข้าไป ultimate ulti แล้วก็หนึ่ง สองอะไรพวกเนี้ยก็จะสามารถแบบว่าแก้ถือว่าแก้ทางได้นะ เพราะตัวมันเนี่ยมันต้องเล่นกับเพื่อนนะครับเล่นคนเดียวเดี๋ยวจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยเอาคนฆ่าคนไม่ตายหรอกก็แค่ทำซีซีไม่หนีอะไรแค่นั้นแหละส่วนใหญ่จะไม่ไม่สามารถฆ่าคนได้นะครับแต่ว่าจะเป็นตัว support support เพื่อนซะมากกว่านะครับประมาณนี้ส่วนถ้าถามว่าฮีโร่ตัวใหม่เนี่ยชนะทางตัวไหนบ้างนะครับ ผมขอบอกนะครับว่ามันแก้ทางได้หลายตัวมากนะครับยิ่งสมมติฟอร์เรนเนี่ยฟอร์เรนมาเนี่ยต่อไปถ้าฟอร์เรนมาเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะฟอร์เรนเจอ Bonnie เนี่ยแหละแก้ทางนะครับเอาจริงผมเคยไปเล่นในโหมดหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับไม่เชื่อนี่ฮะแต่ว่าถึงผมจะแพ้ก็เถอะนะฮะ แต่เราได้รู้แหนอยู่ไหนวะ เนี่ยถึงเราจะถึงเราผมจะแพ้ก็เถอะแต่ผมก็ได้รู้นะครับว่า Bonnie เนี่ยสร้างความรำคาญให้กับอ่าฟอเรนติโนมากมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงจังหวะจะพุ่งจะ ulti เนี่ย skill สองดักแปะไม่ได้เดิน <laughs> ulti ไม่ติดโอ้โหเซ็งนะฮะบอกบอกเลยว่าหลายตัวมากนะครับอย่างเช่นพวกซาต้าก็ได้นะครับกำลังจะบินเนี่ยจึ๊กหยุดเอ้าโอ้โหหรือว่าแรดก็ได้จะไถแปะหยุดโอ้โหแม่โกงไหม โกงนะฮีโร่สายพิวนี่ต้องโดนนะครับไม่ว่าจะเป็นนาคอสก็ด้วยฮีโร่ไม่พิวทั้งหลายนะครับมูลาดอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะกลับสมมติกดกดเงาเดิมมันจะกลับหรือเปล่านะครับแต่ว่าฮีโร่ที่มันแบบว่าพิวๆแล้วแบบว่าบางๆเนี่ยจะแก้ถูกแก้ แก้จะโดนแก้หมดเลยนะครับเรียกว่าโกงจริงโกงจริงนะครับและยิ่งแบบว่าสมมติเราอ่า ตัวของ Bonnie เองเนี่ยสมมติแบบว่าเป็นเป็นตัวที่แบบรอจังหวะดีๆมี skill สองเข้าปั๊บแล้วออกอะไรเงี้ยไม่ให้พวก assassin เข้ามาล้วงได้ ได้ง่ายๆอ่ะก็จะยิ่งแบบว่าเป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะครับ โกงจริงโกงจริงนะครับก็โกงแค่ skill สองอ่ะ skill skill หนึ่งเปิด map skill สองล็อกขาอะไรเงี้ยอืมก็ถือว่าโกงนะโกงจริงนะครับผม ก็อย่างที่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮีโร่ตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Bonnie นะก็โกง skill สองโกงมากๆนะครับเอาไปเล่น roam ก็ดี mage ก็ดีนะครับแต่ว่าต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับสมมติใครจะไปเล่น support เนี่ยตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับก็ต้องถ้าเป็นแผนห้าเล่นกดห้านะก็ต้องมีตัวแบบว่าตัวกล้ามเนื้อตัวหนึ่งนะครับเป็น offlane กล้ามเนื้อก็ได้หรือว่าป่ากล้ามเนื้อก็ได้นะครับกล้ามเนื้อก็คือตัวที่เลือดเยอะๆนะครับมาช่วยโซนช่วยรับ damage เนี่ยเพราะว่าตัว Bonnie เนี่ย ก็ซีซีเยอะก็จริงแต่ว่า มันบางนะโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยก็สำหรับประมาณนี้นะครับถ้าใครมีข้อมูลอะไรมาแนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้แค่นี้นะ รู้แค่นี้นะครับแต่ว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยจะต้องมีคนรู้กว่าผมแน่นอนนะครับว่าก็จากนั้นก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับฮีโร่ตัวใหม่นะครับแล้วก็ถ้าสมมติ ฮีโร่ตัวนี้นะครับ น่าแบนหรือเปล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ไม่ค่อยน่าแบนนะแต่อาจจะแรกอาจจะน่าแบนนะเพราะคนเล่นเยอะเพราะว่าป้องกันทีมตัวเองเล่น ไม่ได้ไม่ใช่กลัวอะไรกลัวตัวเองเล่นที่ตัวเองเล่นนะครับแต่ว่ามันมันไม่ได้เล่นยากไงเข้าใจไหมมันไม่ใช่ตัวฮีโร่มะเร็งที่แบบเล่นยากแล้วแบบแล้วแต่ฝีมือของตัวละครอ่ะมันอารมณ์คล้ายๆคิกซี่เล่นง่ายๆโหดวีล่า เล่นง่ายๆโหดนะครับหรือว่าพวกกาลีเล่นง่ายๆแต่ว่าโหดอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องใช้ skill play เยอะแค่แปะสองโดนมีประโยชน์ละนะจังหวะนี้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับฮีโร่ตัวดีนะครับโอเคทุกคนสามารถไปได้เลยนะส่วนผมเนี่ยก็จะทำคลิปนี้มันครบแปดนาทีแล้วกันเนาะ โกงจริงฮีโร่ตัวนี้นะครับ ไปกันเลยนะฮะปิดไปได้เลยนะ เล่นโหมดหนึ่งหนึ่งให้มันครบแปดนาทีแล้วกัน ฮีโร่โกงโกงโกงแต่ว่าดูจากทรงแล้วยอดวิวคลิปนี้ไม่น่าเยอะนะ ไม่น่าเยอะนะ ไอ้เหมือนนัดฟรีพร้อมดูชิ้นดีดีดี อ่าโอเมนแล้วกันนะ save save ไปก่อน โอเมนเลยแล้วกันนะฮะจังหวะนี้ มาฟอเรนมา เยน่าปะ ตายละ เจอเยน่าปะ สู้ได้ไหมเนี่ย เยน่ามีซีซีที่หนาเตอะนะครับตัวน่ารำคาญมาก ถ้าเราเลือกพวกมอทอนมาแก้ก็ได้นะเยน่าเนี่ย อืม อืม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  อืมโดนป้อมตีกู มาดิ อืมมาดิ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  มาดิ มาดิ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  มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิฮีโร่ที่ชื่อว่าโอเมนเนี่ยโกงทุกสถานการณ์นะครับ กลับเลย เยน่ามันแพ้ตัวพวก ตัวที่หนาๆนะเราออกบิวเลยบิวแทงออกบิวแทงไปแก้ มาเลยมาเลยครับเอ้ยเห็นคอมเมนต์ที่แล้วนะครับเขาบอกว่าอ่าที่ผมเล่นแพ้นะ ไม่ใช่คลิปที่แล้วหรอกคลิปนู้นนะเขาบอกว่าที่ผมเล่นเฟนิกซ์แพ้เขาบอกว่าคนจะห้อย rune ไม่ได้ไปขอบคุณเขาเลยนะ rune ดูดเลือดนะครับ ขอบคุณมากนะที่คอมเมนต์ผมเห็นแล้วแต่ว่ายังไม่ไปตอบนะครับ นี่ไงล่ะ ติดหมดแล้วเหรอ เออตายตายเนี่ย <laughs> กูเป็นมัวแต่ลำมั่วๆแต่ตายไม่รู้เรื่องฮะจังหวะนี้ เฮ้ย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 ทำไปเล่นไป โอเคครับ ได้ละ เราบิวทิ้งบิวแทงกันน่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ ตีเอาตีไปครับ แล้วมันไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะ มีมีปลามาด้วยนะ ดาวกระจายนี่น่ารำคาญจริงครับ แล้วเดี๋ยวเลยก็เต็มแล้วเรา สวัสดีมา ตัวโกงขนาดนี้แหละ ไม่น่านะ แต่ว่าโกงจริง damage แรงจัดจ้านดีเหลือเกินครับ เฮ้ย แล้วเขา burst เราทีเดียว เราก็เกือบตายเลยวะ โอเค เฮ้ย แพ้เหรอวะเนี่ย โอเมนกูแต่ก่อนโกงกว่านี้ไม่ใช่เหรอทำไมกระจอกขนาดนี้ให้เพื่อน ไม่น่ากระจอกแบบเนี้ย โดนกดดันอะไรขนาดไหนเนี่ย ออกแทงแล้วครับ ออกแก้ไปเลย ดาวกระจายก็มาบ่อยเหลือเกินแม่งเอ้ย ทำไมโดนขนาดนี้วะเนี่ย ป้อมเลือดป้อมเหลือครึ่งหลอดแล้วครับ กลับบ้านบ่อยไม่ได้แล้วจังหวะนี้ เคคลิปก่อนแล้วกัน สามพันหนึ่งหารไปสองร้อยนะ คลิปเขาได้ล้านเดียวกว่า คลิปก่อนนะครับ ถ้าเขาถ้าเราตีคลิปเนี่ย เขาก็จะตีป้อมเราไม่ได้นะครับ เองนะ โอเค แล้วเราก็หนีเลย เดี๋ยวด้าแก้ด้วยมอทอสนะ แต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะเลือกตัวนี้มาวะ <laughs> ใช่ไหม เลือกมอทอสมาแม่งโดนฟอเรนตบตายนะ เอาคลิปก่อนนะ โอเค ไม่มีปัญหา ขอให้คลิปเลยครับ ป้อมพอนะครับ ป้อมจะได้ไม่แตก กลับบ้านทำไมไม่รู้ด้วยนะเนี่ย สองพันแปดสี่พันหนึ่งโอ้โห เงินหารไปสองร้อย ไม่ใช่ปัญหานะฮะ น่ารำคาญจริงสี่สองมึงนี่นะ ทำไมมันแรงขนาดนั้นวะ ไม่เข้าใจวะ เฮ้ย มึงแรงเฮียอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย คำหยาบไปเนี่ย แรงขนาดไหนล่ะ ถ้าเราบิวแทงมันจะมันจะตีเราเข้าวะ เริ่มเริ่มแบบวะ เริ่มเริ่มลนแล้ววะไอ้นี่ เริ่มตีป้อมแล้ววะ มึงอย่านะ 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 กูรอจังหวะนี้มานานแรมปี อืม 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 โห อีเวน ตัวน่ารำคาญเกิน กลับมาครับ ออกแทงสู้เลยจังหวะนี้ ไม่ เอาให้มันตีไม่ตายอ่ะ ยื้อใครนานกว่ากันชนะเว้ย มาเด้ ออกแทงสู้ไปเลยครับ ที่สำคัญคืออย่าให้คีปชนป้อมนะ ปลากระจายไปเห็นไหม นี่มันแพ้ตัว มันแพ้ฮีโร่แข็งๆนะครับ อืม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  มาเด้มาเด้มาเด้มีล็อกนะเว้ย มีล็อกนะเว้ยล็อกแม่งเลย อืมอืมอืม โหตายไปแล้วกู เกินนะกูบอกเลยว่าเกินนะถ้าไม่ตายอ่ะเกิน ออกแมนทอลราไหม มันจะแข่งอะไรขนาดนั้นวะนะไม่เข้าใจแข่งเกิน สองร้อยห้าร้อยเกาะสามร้อยเกาะออกไม่แต่เกาะครับจังหวะนี้ ออกไม่แต่เกาะกัน ชอบลาไง โอ้ อะไรของแม่งวะนะ เออ อะไรมึงอะไรเดี๋ยวมึงจะโดนมึงจะโดนช้อนแกงที่สุดแล้วครับ เลือดไม่เต็มจะโดน จะให้เก็บเลือดครับนี่ไงคีบเข้าป้อมแล้วไงน้อง เองพลาดแล้วเองมาตีป้อมสดอ่ะเว้ยเลือดมันก็เตี้ยอยู่นี่หว่า ดู skill สองดิ ยังคีบไม่ทันเข้าป้อมเลย แม่งหมดซะละ อืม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  อืมอืม อืมอืม ไอ้เหี้ยตายดิมึงไม่ตายวะไอ้สัตว์เอ้ย ตายกูทีเถอะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายที ตีแม่งเลยแล้วกันเอาเอา ไม่ตายเหรอหืมหืม อะไรขนาดนั้นกูออกอะไรเนี่ย จะออกอันนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้โหออกออกผิดอีกเรียกว่ากดไปแล้ว มาดิมาดิ ว่าโอเมนเคยสู้เยน่าได้นะทำไมมัน สู้ไม่ได้หรอวะ รอเก็บเลือดเนี่ย นี่ไงกูรอมึงอยู่ไม่รู้หรอ กูรอมึงอยู่แรมปีแล้วนี่ เออ <laughs> ต้องเล่นอย่างนี้ตีป้อมดีนักใช่ไหมโดน เหลี่ยมเตอะเหลี่ยมเตอะแหมแม่คุณ พลาดแล้วที่นายเล่นแบบนี้ เรียบร้อยชนะโว้ย งำชิบหาย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบายจ้า เฮ้ยไม่โหลดนานจัง ต้องไปดูดิว่าเขาคือใครเว้ยไม่เล่นกวนตีนจัง อ๋อมันรีไปบอสเลยวะเนี่ยโอเคไปครับเจอกันไป